ร่วมกับประชาชนชาวคุ้มวัดต่างๆ ได้ร่วมมือจัดงานประเพณีสรงน้ำพระทองพระเทียมณวัดโพธิ์ศรีและสรงน้ำพระติ้วพระเทียมณวัดโอกาส ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่พวกเราชาวนครพนมเคารพบูชากันสืบมานั้น อีกทั้งยังอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลัง ได้รู้จักและถือปฏิบัติกันต่อไป
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม ได้กล่าวให้โอวาทและเปิดงานสรงน้ำพระทองพระเทียม และพระติ้วพระเทียมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านรองสมดีคาถายั่งยืน ท่านปลัดเทศบาลเมืองนครพนม ท่านรองปลัดเทศบาล พนักงานเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ท่านประธานชุมชนทุกชุมชน และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมและท่านผู้มีเกียรติที่รักท่านครับ ผมขอขอบคุณที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระทองพระเทียม และพระติ้วพระเทียมในครั้งนี้ ทราบว่าทางเทศบาลเมืองนครพนม ได้ร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องประชาชนชาวคุ้มวัดต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนตลอดจนผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้จัดงานสรงน้ำพระทองพระเทียมและพระติ้วพระเทียม โดยประเพณีดังกล่าวได้ทำการสืบต่อมาเป็นเวลาช้านาน ปัจจุบันคนรุ่นลูกรุ่นหลานบางส่วน ไม่ทราบถึงพิธีกรรมในทางปฏิบัติ ดังนั้น ในวันนี้นับเป็นวันที่ดีที่เราทั้งหลายได้มาร่วมพิธีสรงน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนี้ครับ
ค่ะและลำดับนี้นะคะขออาราธนานิมนต์ท่าน ค่ะขออาราธนานิมนต์พระครูวิชิต พัฒนพลนะคะรักษาการ เจ้าคณะอำเภอเมืองนครพนมนะคะเป็นผู้จุดเทียนกิ่งเทียนงาที่พญานาคทิศใต้และทิศเหนือนะคะพร้อมกับสรงน้ำพระพระทองพระเทียมค่ะแล้วตามด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะ ค่ะ หลังจากที่พระสงฆ์นะคะประธานฝ่ายสงฆ์นะคะจุดเทียนกิ่งเทียนงาเสร็จนะคะก็จะตามด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสนะคะจุดเทียนมงคลพร้อมกับสรงน้ำ
ผมไปนั่งคอยอยู่
หลังจากที่ท่านประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนกิ่งเทียนงาเสร็จนะคะท่านก็ทำพิธีสรงน้ำ ค่ะตามด้วยประธานฝ่ายฆราวาสและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจุดเทียนมงคลนะคะแล้วก็สรงน้ำจากนั้นคณะสงฆ์นะคะสรงน้ำพระทองพระเทียมก่อนนะคะหลังจากเสร็จจากคณะสงฆ์แล้ว พุทธศาสนิกชนจึงจะสรงน้ำตามนะคะเป็นลำดับอย่างนี้นะคะ การสรงน้ำพระทองพระเทียมในวันนี้นั้นเป็นการสืบ สืบทอดประเพณีการสรงน้ำ ซึ่งเราจะปฏิบัติทุกปี วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล จะไม่ใช่พิธีจะไม่ใช่เป็นสรงน้ำแบบสงกรานต์นะคะถ้าหากว่าใครที่สรงน้ำพระทองพระเทียมเสร็จแล้วอยากจะรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ก็ได้นะคะแต่ไม่สาดน้ำเหมือนสงกรานต์เหมือนในเดือนเมษายนนะคะเราจะต้องขออนุญาตผู้จับผู้ใหญ่ที่เราจะขอพรก่อนนะคะอาจจะรดที่มือนะคะ ในลำดับนี้นะคะท่านประธานฝ่ายสงฆ์นะคะก็กำลังจุดเทียนกิ่งเทียนงาพญานาคทางทิศเหนือและทิศใต้เสร็จแล้วก็จะทำพิธีสรง น้ำพระทองพระเทียมค่ะ ตามด้วยท่านประธานฝ่ายประธานทางฝ่ายฆราวาสคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะท่านอนุกูลตันธนานุกูลชัย จุดเทียนมงคลแล้วก็สรงน้ำพระทองพระเทียม
ท่านผู้ว่าบัดนี้ ท่านผู้ว่าเข้ามา
หลังจากท่านท่านประธานทางฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสได้จุดเทียนเสร็จเรียบร้อยสรงน้ำพระทองพระเทียมเสร็จนะคะก็จะเป็นทางคณะสงฆ์นะคะสรงน้ำพระทองพระเทียมเป็นลำดับต่อไปนะคะ ตามด้วย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะ ข้าราชการพ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนที่มานะคะการสรงน้ำพระนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือว่าสรงน้ำพระในในช่วงวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะการแต่งกายก็จะเป็น ผู้หญิงจะใส่ผ้าถุงเป็นผ้าถุงพื้นเมืองโบราณหรือว่าผ้าถุงผ้าไหมอะไรก็แล้วแต่จะเป็นกระโปรงยาวนะคะจะไม่ ไม่ใส่กางเกงนะคะโดยตามปกตินะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะหรือว่าเสื้อยืดสายเดี่ยวเนี่ยก็จะไม่ไม่มีการ แต่งตัวอย่างนี้เข้าวัดนะคะโดยปกติแล้วเพื่อให้เกิดความสวยงามคิดว่าปีหน้านะคะปีหน้า งานประเพณีนี้ก็จะได้รับการเผยแพร่และได้รับการสืบทอดต่อไปนะคะเราอยากษาในช่วงสงกรานต์อยากจะเห็นใส่ผ้าถุงเป็นผ้าพื้นเมืองที่สวยงามนะคะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเราอย่างสกลนครก็จะมีผ้าย้อมผ้าย้อมครามนะคะตอนนี้ก็จะใส่ข้าราชการก็จะใส่ผ้าย้อมครามในวันสงกรานต์อย่างทางฝั่งประเทศลาวก็จะใส่ผ้าถุงสวยงาม ค่ะก็ขออนุญาตเชิญชวนตั้งแต่วันนี้เลยนะคะสุภาพสตรีทั้งหลายถ้ามีการสรงน้ำในครั้งต่อไปอยากจะให้ใส่ผ้าถุงนะคะเพื่อความสวยงามค่ะ เดี๋ยวท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านคงจะสนับสนุนนะคะคือสนับสนุนแล้วก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเรานะคะที่อยากจะให้มีการใส่ผ้าถุงซึ่งตอนนี้ผ้าถุงเราก็จะเป็นผ้ามุกนะคะผ้ามุกของของจังหวัดนครพนมเราจะใส่เป็นผ้ามุกก็ได้นะคะหรือผ้ามัดหมี่นะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าไหมอะไรก็ได้นะคะค่ะ การสรงน้ำพระนี่ก็เป็นการส่งเสริมประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นเดียวกันการแต่งกายนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นการแต่งกายที่บอกเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนม ซึ่งตอนนี้ดิฉันเองกับทีมงานหลายๆคนก็กำลังส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนมอยากจะให้มันมันเป็นโดดเด่นเลยนะคะว่านี่คือคนนครพนมเวลามาวัดเนี่ยใส่ผ้าถุงสวยนะคะ ค่ะและหลังจากที่ สรงน้ำพระทองพระเทียมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ไปสรงน้ำ พระติ้วพระเทียมที่วัดโอกาสนะคะซึ่งก็เป็นพระคู่บ้านคู่